วันนี้ครัวแม่แป๋วนำเสนอเมนูแกงส้มมะละกอกุ้งสดดอกแค ไปดูขั้นตอนการทำนะคะใส่พริกแกงส้มลงไปเลย ก็จะทำการปรุงเลยนะคะใส่เกลือสักหนึ่งช้อนชาปรุงรสสักหนึ่งช้อนน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนชากะกะเอานะคะน้ำมะขามเปียก จะใส่ มะละกอลงไปก่อน เดี๋ยวมาดูหลังจากมะละกอสุกกันต้มมะละกอสุกแล้วแต่ก็จะใส่ดอกแคลงไปทีแรงเลย ต้มอีกสักห้านาทีก็พอนะกุ้งสด แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ประมาณนี้จ้า ส้มมะละกอใส่ดอกแคกุ้งสด เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า